สวัสดีครับ พบกับนายอินอินอินอีกแล้วนะขอรับ วันนี้พามาดู แมคโครเล็กนะครับ ไม่รู้ใครมาจอดทิ้งไว้นะครับ แมคโครเล็ก มีทั้งผานที่จะดันดินและมีทั้ง บุ้งกีตัก ที่เป็นบุ้งกี ตักแล้ว เป็นร่องสวนได้เลย อันนี้น่าจะจอดไว้นานแล้ว ตีนตะขาบขึ้น สนิมเลย แต่ว่าคิดว่าน่าจะใช้งานได้อยู่นะครับ ดู แล้ว โอ้โห รุ่นอะไรเนี่ย ยี่ห้อ IHI เป็น ของ yanmar โอ้โหดูเครื่องยนต์ คาดว่า น่าจะ ต้องซ่อม จะสามารถ ใช้งานได้นะครับน้ำมันรั่ว ก็ไป ผ่านมาเห็นก็เลย เอามาฝาก ผู้ชมนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ